ขาขาเร่ขอคารวะอีพ่อเอ๋ยไม่มีเวลาได้นอนเลยทำไมถึงไม่นอนข้าโกรธ ถึงนั่งรักข้าโกรธมันดูยิ่งก็จะเครียดจะเครียด
ครับปู
มาดึกดึกนะโกรธน้ำเป็นเสือเป็นช้างถ้าพ่อว่าได้ผัวน้ำเขา ถ้าพ่ออยากขายหน้าขายตาลูกหลานเลย มาถือร้านแค่เคี้ยวคนนะเด้ม คุณจักว่าโกรธว่าจังไร
ปูวางเลยครับ
ว่ามันอึงเผาคน
สิบเก้าครับปู
ป้า เป็นผู้งาผู้ว่าโกนมันจะขึ้นเดือดกระดอกกระเดือด โอ้โอ้โอ้มันพอบ่เอาเด้อเมียโกนแห้งไป หนวกหูไปเริ่ม
ครับปู
เนาะ
ครับ
โอ้โอ้เป็นกันหน้าเป็นกันหน้าเป็นแค่เป็นช้าเป็นน้าคือบ่หูดังกู อืม อ้าปากพร้อมได้เริ่ม
ครับ
มาเฮ็ดจังไง มาคือเฮ็ดได้ปากกว้างๆอะไรเริ่ม
ครับปู
เออฮะไปเบาเขาผู้เบายิ้มเบาอ้าปากได้ยิ้ม
ครับ
ฮะน้ำกลมมากลมไปจะคือเดียว ปานกินควายจะโต มาพูดมาเกิดปากเนี่ยมาปากไง โอ้โอ้บ่เป็นข้าว บ่ได้กับขัวน้ำเขา
ครับปู
อายคนเท่าว่าขวดเขา ขายคือหนาเนาะของไผ่อีกเหมือน
ไปอีกจากปู
เออว่าได้เรื่องกูนะเนาะ อันนี้ นางสาวพรขึ้นมากองฉุกอืม ใครดูประกอบกอยน้ำเขา เอออีพ่อขอคารวะขอโชคขอราบขอโชคขอมาหน่อยเออจะได้โชคได้ราบอยู่นะลูกนะเร็วๆนี้เป็นยังคือได้โชค อืมมืออื่นมานะบ่มาบ่ได้โชคนะ ต้องมานะพ่อให้ใช้กระโปรงด้วยอยากให้ใช้ด้วย พ่อบ่ใช้หรอกอายคน บ่ใช้ดอกพ่อมาเกิดลุงท่านโอเคเนาะ เออมาเกิดลุงท่านช่วยเขานะลูกเนาะ เออได้จะได้โชคอยู่นะลูกนะ ที่ได้ติ้ว ลูกจักว่าได้ติ้วจักว่า คลิปเก้า ได้แค่นะ
สิบสิบเก้าคือเก่าครับเนาะ
คลิปเก้า ว่าท่านบอกเลยหรือใครจะติ้ว
ครับปู
เนาะ
จ้า
อ้าวหมดยัง
ของลูกจะปู
อันนี้ของอีนางกองก่อนไม่ต้องบอกก็รู้อืมพ่อมืออืมน่าเอาเลย ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพ่อพ่อกระทืบนั่นแหละว่าค่ะ ได้ว่าลูกว่าคืออะไรหรอกว่าค่ะ เอออีนางก่อนก่อนขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงเฮงแล้วก็รู้ว่าอยากได้มาถึงงานถึงมือ
จ้า
ถึงงานอีนาง อยากรู้บอกเยอะอีก
จ้าปู
อยากรู้
จ้า
คือไปห้ามเขาหรือว่ามา
จ้า
เออมันก็แค่แค่นั้นนะอะไรจะมากมาย
โอเคจ้ะปู
อืม เอออันนี้บักเสียเอกขอคารวะเอกชัยควงหูหยาง ขอถวายปู่ตาขอคารวะ แม่หรือว่าพอแม่หรือว่าทุ่มเต็มคือเด้อขั้นเลยรถเต็มทุ่มเต็มคือเด้อทั้งรับมือโอเคได้เลยห้ามลืมได้ค่ะเด้อ
ครับ
โอเคนะโอเคนะ แต่ว่าพอไม่เตือนอย่าลืมไก่โตเด้อได้เลยอย่าลืมไก่โตนะ ไม่กินวันนี้ก็ได้ชอยห่างๆกินพรุ่งนี้ก็ได้
จ้า
เพราะว่าวันนี้มันพา
จ้า
มันหมดแล้ว อ้าว
วันพระก็เสียบมาปู
มีจ้าปู น้องไอ
อันนี้ของน้องไอซ์พารวยว่าลืม
ครับปู
จะได้พาคนรวยคนห่างคนมืออยู่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู
เออขอคารวะปู่ตาปู่คือพระขาวชื่อน้องไอซ์ว่ะ
ครับ
อืมจำให้ถือเด้อจะว่าไอเด้อ น้องไอหมดมือหมดเวรค่ะคือว่าพิมพ์ให้มาถือน้องไอพารวยผมเลือกเขาเขียนมากันถือนะ
ครับ
เออผู้ใดเบิ่งถือได้ราหางได้มือถือได้รวยเข้าใจบ่
ครับ
เออรวยนอนหนังพอถือเลข ถือเลขตัวเลขพอสิบเก้า
สิบเก้าคือกันที่ปู
บอกง่ายๆมาเริ่ม
ครับ
ไม่ได้บอกง่ายแต่ให้ถือบอกเริ่ม
ครับ
ให้ถือว่าบอกครบอันนี้เขาบอกให้เริ่มใต้โต๊ะน้ำขาดเริ่ม
ครับปู
ให้ถือให้ตรงๆเลยเริ่มให้แบบนักเลงมาเริ่ม
ครับปู
มาเปิดกันถือเนาะ
ครับ
เอออ่ะ ให้ลูกรักมีโชคมีราบมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้เงินทองไหลมาหึงหึงเงินเงิน
สา
ธุสาธุสาธุ
เออหมดยังลูก
หมดแล้วครับ
เมื่อไหร่เอาคืองานบักผักไปเด้อคือร่าลงเลยเด้อ สมควรเลยคือทั้งละอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ มาว่ามวนกันเนาะ มืออื้อถือผ้านั่งร่ำเนิน ผู้ใดเก่งว่างามมาว่าใครดื้อ เอามาเรียกไว้พอก็คือว่าสติด่าคน ตีจ้างกับว่าเก็บพอเพราะว่ากระโปรงมันบาดมาขันร้องดู ใครเต้นไม่เคยร้องดู บ่เคยอึไปช่วงเนอะ ไปช่วงเต้นเด้อ เต้นกลางคืนเป็นว่า โอ้เต้นเป็นว่าบุคคลว่าอย่าง
ไม่น่าแซ่บนะปู
ว้ายบ่แค่ไม่เกิดกัน เต้นเขามือเลยกัน
มันจะแซ่บ
แค่จะบอกใครเรื่องว่า
จน
ตีน้ำแบบข้าวแคบคือหนังเนี่ยบ่บ่ขอกไม่คู่ดู
เออ
ว่ามันลูกว่ามันมีลูกได้สิบเก้าเดือน
เออ
สิบเก้าเดือนก็คลอดได้คือกันนั่น
ครับปู
แล้วพอถือผ้าคอดทำคอดอยู่เรื่อง สิบเก้าเดือนคลอดบ้านเมืองเขาเก้าเดือนเท่าไหร่พอแม่ครู่สิบเก้าเดือนเนาะอืมเนาะโอเคเนาะอืม
โอเคครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยลูก
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุครับปู่ วันพระตามที่จริงครับมาหอกับปิดเนาะครับเนาะครับเพราะว่าเมื่อวันพระทุกวันพระครับจะปิดหอแต่ว่ามันมีงานครับมีงานคือว่าครับแม่ครู่เพิ่นกาได้ มา ถ่ายคลิปเพลงครับถ่ายคลิปเพลงแล้วก็เตรียมงาน
ค่ะ ค่ะเตรียมค่ะเตรียมงานมื้ออื่นเนาะค่ะ
ครับเพราะว่ามื้ออื่นครับปู่ตาเพิ่นจะให้ลูกหลานครับจัดงานครับสาวลำวง
ค่ะ
ครับเป็นพิธีของปู่แต่ว่ามื้ออื่นปู่ก็ว่าอยู่ครับคันผู้ใดมาจะมีโชคใหญ่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับเฮาก็มาลุ้นไปพร้อมกัน ครับว่ามื้ออื่นปู่จะให้โชคใหญ่อันไหน
ค่ะ
ครับก็รอติดตามรอฟังรอชมไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับ ครับอ้าวกามันจะประทันเหตุการณ์เนาะครับเนาะอ้าว เอฟ ซี ที่รอตัวเลขเด็ดๆจากอ่าของฮานอย ของปู่ตา หรือว่าค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับปู่ก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะปู่บอกว่าครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากมีโชคมีหมาน ครับก็ไป เอาทะเบียนรถตู้ของเสี่ยเอก ครับทะเบียนก็สหกสามหกศูนย์
ค่ะ
หกสามหกศูนย์นะพี่น้องเด้อครับอาจจะเป่าก็เป็นไปได้นิดตัวหนึ่ง
อือ
ครับกับหกหกนะครับเนาะกับมีสากับมีหนึ่งเก้าหกศูนย์สามหก แล้วก็สามศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ครับ หกหกก็ได้ครับเพราะว่ากับกับหกประตูนะครับเนาะตัวเลขครับครับก็มีหกสามหกศูนย์แล้วก็ หกหกนะพี่น้องกับพิจารณาดีๆครับแล้วก็หกเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ดนะครับเนาะเก้าเจ็ดนี่มันหยังอ่าค่าบัตรคิวนั่งล่ำ
ค่ะ
ครับแล้วก็เก้าสี่หนึ่งปูลอยเบาออกมาได้ครับเด้อบ่เนี่ยครับอาจจะเข้าสามตัวตรงๆ
เงินทอนค่ะ
ครับเงินทอน ครับแล้วก็หนึ่งสี่ ครับหนึ่งสี่ ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งสี่นี่ปูบอกว่ายังแตงโม
หนึ่งสี่ใช่ค่ะ โอ้มันเป็นเงินทอนคือว่าเก้าสิบสี่นะเยี่ยม
อ๋อเก้าสิบสี่
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งแปดอ่าค่าตัวอันนี้ค่าตัวค่าตัวยังครับ
ค่าตัวนักน้อยจ้ะ
ครับค่าตัวนักน้อยค่า
ค่ะ
ล่ำลงถาลงหลัง
ค่ะ
ครับมือนี้นักน้อยเออ
หักค่าตัวค่ะปูตัดค่าตัวเลยค่ะ
ครับ เพิ่นนอนบ่เต็มยิ้มครับก็เลยลงทาล่ำครับปูเลยสิหักค่าตัวเหลือสิบแปดบาท
ค่ะ เออ ค่ะ
ครับบ่ได้สิบเก้าคือโมเด้
ค่ะ
ได้สิบแปดครับอันนี้เป็นปูตาทำโทษนักน้อย
ค่ะ
ครับผมอ่า มาถึงตอนนี้ครับเสียงกวนน้องน้องหญิง
โอ้ค่ะ
เสียงกวนน้องหญิงกวนโพดกวนเลี้ยวสั้นปูว่าพ่อบ่ได้ผัวคือโม
ค่ะ
ครับพ่อบ่ได้ผัวน้ำโมเสียงกวนกันหนึ่งเก้า
ค่ะ
ครับเอาอันนี้ ปูตาให้น้องไอ้เนาะครับเนาะอ่าให้น้องไอ้น้องไอ้ก็เปิดช่องไหม
ค่ะ
ครับอ่าก็จะลืม ครับหนึ่งเก้า
ค่ะ
ครับปูให้น้องไอ้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าครับผมก็อย่าลืมครับช็อตเด็ดเด็ดมือนี้ ครับ
ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะเสียงโกนน้องหญิงเนาะค่ะ
ครับ ก็มาตรงกันครับไปน้องไอ้กับน้องหญิงนี่ตรงกันได้แตงโม
ค่ะ
ครับแล้วก็มีผู้ใดผู้หนึ่งครับที่ปูให้ตรงกันมีสามคนเด้ ครับที่ให้ค่าตัวตรงกันเลย ครับผม
แต่นางรำฮอละยิ้ม
นางล่ำบ่ครับ
นางรำรับอายุสิบเก้าปีค่ะ
โอ้ครับผมรับสิบเก้าปี
สิบเก้าถึงเก้าสิบค่ะ
แต่ว่าปูว่าแอดยิมก็ถามว่าปูอ่านางล่ำนี่อ่า รับฮอดมื้ออื่นบ่ฮอดมื้ออื่นเลย
ค่ะ
ครับก็คือว่าเสี่ยงโชคตั้งแต่มื้อนี้ไปฮอดมื้ออื่น
ค่ะ ค่ะ
ครับครับตั้งแต่มื้อนี้ไปฮอดมื้ออื่นได้เลยตามสบายครับตัวเลขที่ปูให้มามื้อนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ครับให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ ให้โชคบุกโชคมันหมานครับลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนา ครับบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่การเงินเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อย่าลืมรถตู้ค่ะ ที่สิไปรับเอานางรำเด้อค่ะ ปู่ว่าให้ไปล้างดากมันออกเนาะค่ะ
ปูว่าให้ไปล้างออกแน่
ค่ะ
ครับให้ไปล้างออกแน่มันแดงจึ้งครึงอยู่
อืมค่ะ
เออ ครับผมกับพิจารณาดีๆ ของมือนี้ดิครับนี่ของมือนี้
ค่ะ
ครับอ่ามืออื่นมืออื่นก็ไปรับได้รับได้นั่งล่ำครับกับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ